จิตรพรจังหวัดกำแพงเพชรครับวันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการทำความสะอาดเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับ F5 นะครับ ตระกูล F ทั้งหมดทำความสะอาดแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ กระบวนการแรกเนี่ยมาดูก่อนว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างที่เราจะทำความสะอาดนะครับเครื่องมือก็มีผ้า นะครับผ้าเช็ด เครื่องนะครับปกติจะมีแถมให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้ฝอยสแตนเลสนะครับหาซื้อได้ทั่วไปนะครับแล้วก็ผ้าเช็ดเครื่องนะครับ ลูกกลิ้ง อีกอันนี้เป็นน้ำยาล้างจานซันไลต์ทั่วไปนะครับ อันนี้ เทใส่มานะครับเพราะนั้น จุดที่ เราจะมาดูนะครับเวลาที่เครื่องไปส่งลูกค้าเนี่ยตัวลูกกลิ้งนะครับเราจะทำความสะอาดที่ตัวลูกกลิ้งก่อนที่จะคั้นนะครับแล้วก็ทำความสะอาดชุดที่เป็นถาดรอง นะครับอันนี้จะเป็นถาดรองน้ำอ้อยนะครับกับ ตะแกรงรองน้ำอ้อยนะครับสองอันนี้ต้องทำความสะอาดทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะก่อนหรือหลังการคั้นนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องทำความสะอาดก็คือกระจกกันน้ำอ้อยกระเซ็นนะครับตรงนี้ต้องทำความสะอาดนะครับ ทำเสร็จปุ๊บเราก็ตากไว้แห้งนะครับก่อนที่จะคั้นก็ ใช้ผ้าสะอาดเช็ดนะครับมาดูขั้นตอนแรก จุดที่จะมีโอกาสที่จะ สัมผัสกับอ้อยมากที่สุดก็คือตัวลูกกลิ้งครับนี่ฮะมาดูตัวลูกกลิ้งนะครับอันนี้เป็นลูกกลิ้งสแตนเลสนะครับ มี3ลูกกลิ้งเนาะข้างบน1ลูกกลิ้งข้างล่าง2ลูกกลิ้งนะครับและบริเวณด้านข้างนะครับจุดที่สัมผัส อ้อยก็คือจุดที่เป็นลูกกลิ้งนะครับวิธีการก็คือ1นะครับ ถ้ากรณีซื้อเครื่องใหม่นะครับ กรณีซื้อเครื่องใหม่ให้ใช้ฝอยสแตนเลสนะครับหรือว่าสกอตไบรท์ก็ได้ครับชุบน้ำยา นะครับน้ำยาล้างจานซันไลต์ทั่วไปนะครับขัดอย่างนี้ฮะ นะครับชุบเสร็จปุ๊บมาขัดนะครับ ชุบด้วยน้ำสะอาดนะฮะขัดได้เลยนะครับขัดแบบนี้เลยนะครับ ขัดให้คราบของมันจะมีคราบน้ำมันจากโรงงานนะครับ มันจะมีคราบน้ำมันติดที่ตัวลูกกลิ้งนะครับแล้วก็ขัด นะครับขัดตรงนี้ขัดด้วยความระมัดระวังนะฮะ เพราะว่ามือเราอาจจะไปสัมผัสกับตัว เหล็กนะครับซึ่งอาจจะบาดมือได้นะครับถ้าเราไม่ระวังนะฮะนะครับ ด้านล่างก็ใช้มือหงายเข้าไป นะครับขัดอันนี้ใช้ความระมัดระวังนะฮะ ขัดให้ทั่วนะครับ ขัดแบบนี้เลยนะครับคราวนี้ดูด้านล่างครับด้านล่างตรงนี้ก็ใช้มือนะครับ เอามือให้มันอยู่ภายใต้สกอตแอร์ฝอยนะครับ ต้องระวังนะครับพวกนี้ นะครับดันเข้าไปนะครับแล้วก็ถู นะครับดันเข้าไปแล้วก็ถูนะครับ ดันเข้าไปแล้วก็ถูด้านบนเหมือนกันนะครับ สังเกตพอมาส่องดูตรงนี้นะครับจะเห็นนะครับว่า มันมีคราบของตัวสไลด์นะครับเป็นฟองเงี้ยนะครับเราก็ขัด ขัดครับขัดกดแรงๆครับขัดเสร็จปุ๊บ สิ่งที่เราทำต่อก็คือ เราจะเอาถาดตัวนี้ครับใส่เข้าไป นะครับตอนขัดเราถอดออกมาก่อนเนาะเราจะได้เอามือสอดได้ไปง่าย นะครับพอเราใส่ถาดปุ๊บ เราก็ตักน้ำสะอาดนะครับราดลงไป นี่ครับราดลงไปเลย ราดลงไปครับราดราดราด นะครับ ราดจนมั่นใจว่าลูกกลิ้งมันสะอาดแล้วนะครับ วิธีการราดนะครับพอเราราดเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เราทำการ หมุนลูกกลิ้งครับ นะครับให้เราทำการหมุนลูกกลิ้ง นะครับเดี๋ยวเราจะทำการหมุนลูกกลิ้งนะฮะแบบนี้ครับ ให้ทำการหมุนลูกกลิ้งนะครับ หมุนลูกกลิ้ง จนมั่นใจว่ามันรอบแล้วนะครับ นี่ครับ ถ้ามันยังไม่รอบนะครับเราหมุนตรงไหนถ้ามันดำๆเรามาขัดเพิ่มเติมครับ มาขัดทำความสะอาดเพิ่มเติมมันหมุนอย่างนี้นะฮะให้ลูกกลิ้งมันหมุน จนเรามั่นใจแล้วว่าเราทำความสะอาดได้รอบแล้วนะครับ เราก็หยุดครับ หยุดลูกกลิ้งนะฮะ สังเกตว่าน้ำ ถ้าน้ำยังมีรอยขุ่นหรือว่ามีคราบของ คราบดำๆนะครับคราบน้ำมันคราบเหล็ก เราทำความสะอาดต่อจนใสนะครับ เราทำความสะอาดต่อจนใสนะฮะ เทน้ำลงไปดูจนกว่ามันจะ สะอาดนะครับ นี่ครับ จุดไหนที่จะสัมผัสกับอ้อยนะครับเราต้องมั่นใจว่าตรงนั้นสะอาดจริงๆนะครับ นะครับน้ำเริ่มใสแล้วนะครับน้ำใสแล้วนะฮะ นะครับยังมีฟอง ของซันไลต์อยู่นิดหน่อยนะครับเราต้อง ล้างจนสะอาดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าตรงบริเวณของลูกกลิ้งเนี่ยสะอาดแล้ว เราถอดนี้ออกมาครับ ถอดนี้ออกมาล้างนะครับ ล้างปกติเลยอันนี้ก็ล้างเหมือนกับ ล้างจานล้างอะไรทั่วไปครับ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ล้าง โดยการใช้นะครับนี่ครับ ฟองน้ำนะครับเช็ดทำความสะอาดด้านใน ระวังมือนะครับเพราะว่าตรงขอบนี่คมเหมือนกันนะครับ เราก็เช็ดทำความสะอาดอย่างนี้ฮะ เช็ดความสะอาด เช็ดเสร็จแล้วก็ นะครับนี่ ฟองอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตะแกรงเราก็เช็ดทำความสะอาด นะครับ ทำแบบนี้ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับหลังจากรับเครื่องมาใหม่นะครับทำแบบนี้ครั้งเดียว ครั้งต่อไปใช้น้ำสะอาดกับผ้าแค่นั้นพอครับ ส่วนที่เป็นน้ำยาล้างจาน ซันไลต์เนี่ยไม่ต้องใช้แล้วครับ นะครับ อันนี้เราทำความสะอาดพวกเขม่าของเหล็กนะครับเพราะว่า มันผ่านกระบวนการ จากโรงงานมานะครับมันจะมีคราบเขม่ามีคราบน้ำมัน เราทำความสะอาดชุดนี้พอนะครับ นี่ครับเราก็หลักการเดียวกันนะครับ ล้างสักสองน้ำนะ ล้างให้มั่นใจว่ามันสะอาดจริงๆเพราะว่า ส่วนนี้มันจะเป็นถาดที่จะรองน้ำอ้อยนะครับที่เราจะนำไปรับประทานต่อ นะครับ แล้วก็อีกอันนึงอันนี้ก็สำคัญครับ ตัวนี้เป็น กระจกกันน้ำกระเซ็นเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ล้างมันน้ำอ้อยกระเซ็นเสร็จปุ๊บไปโดนสิ่งสกปรกมันจะร่วงลงไป ในถาดนะครับหลักการก็เหมือนกันครับล้างทั่วไป เหมือนเราล้างกระจกนะครับ เราก็ล้างทำความสะอาดมันนะครับ ก็เหมือนกันครับพอเราทำความสะอาดเสร็จปุ๊บก็ล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ ล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ แล้วก็เช็ดนะครับ ใช้ผ้าสะอาดเช็ดนะครับ เช็ดเสร็จแล้วเราก็เสียบเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ หลักการเดียวกันนะครับล้างน้ำ ให้สะอาด นะครับ ส่วนไหนที่จะต้องสัมผัสกับน้ำอ้อยส่วนนั้นต้องสะอาดที่สุดนะครับ ปกติเราล้างเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องไปตากนะครับตากแดดให้แห้งนะครับ อันนี้ทำให้ เพื่อนๆได้ดูกันคร่าวๆนะครับ ล้างจนกว่ามันไม่มีฟอง นะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบเข้าไปนี้ นะครับแบบนี้แล้วก็เสียบเข้าไป จนสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือ เราจะเทสว่าน้ำเนี่ย ที่ออกจากลูกกลิ้งเนี่ย มันสะอาดไหมนะครับ เราก็ ราดลงไปอีกที ราดครับ ราดลงไปเลย นะครับ ดูนะครับ เพื่อให้ฟองมัน นะครับเราต้องเทเพื่อให้ฟองมัน ออกให้หมดนะครับ นะครับ ดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ สังเกตว่าน้ำนะครับ ใสเหมือนเดิมแล้วนะครับ อันนี้คือผ่านขั้นตอนที่ทำความสะอาดพวกลูกกลิ้งเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนแบบนี้นะครับขั้นตอนแบบนี้เราจะทำครั้งเดียวครั้งแรกที่เรารับเครื่องจากบริษัทหรือว่าขนส่งนะครับเพราะว่าเครื่องเนี่ยผ่านกระบวนการจากโรงงานมันจะมีภาพเขม่าเหล็กเขม่า น้ำมันนะครับต้องทำความสะอาดลูกกลิ้งให้เอี่ยม